ผัดฉ่าหมูเด้ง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 ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะเตรียมเป็นหมูเด้งนะครับวันนี้น้ำใช้ทั้งหมดสองกิโลครึ่งเดี๋ยวเราตั้งกระทะต้มน้ำให้เดือดแบบนี้เลยแล้วก็จะปั้นหมูเด้งนะครับ แบบนี้แล้วก็ใส่ลงไปเนี่ยนะครับผมใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะครับผมใส่ลงไปให้ครบทั้งหมดหนึ่งถ้วยที่นำเตรียมไว้เลยนี่ ตักเป็นก้อนๆอย่างนี้นะแล้วก็ลงกระทะ ได้เลยวันนี้เราจะมาทำเมนูผัดฉ่าหมูเด้งกันนะครับ ต้มหมูเด้งรอก่อนเลยครับผมนี่ตัก นะครับ นี่กะให้มันปริมาณเท่ากันนะครับเวลาเราไปผัดเนี่ยมันได้ชิ้นสวยงามแล้วก็ สุกพร้อมกันด้วยนะครับผมนี่ใส่ไปอย่างนี้ตักลงไปเลย นี่ช้อนตักเอานิ้วโป้ ดุนออกนะครับดุนออกแบบนี้นี่แบบนี้เลยเนี่ย ใส่ลงไป ใกล้จะหมดถ้วยกันแล้วนะครับโหต้มหมูเด้งลอยเต็มกระทะนะครับปั้น ตักปั้นใส่ตักปั้นใส่ไปแบบนี้เลยนะครับผมเนาะนี่ขั้นตอนนี้ก็เตรียมไว้ก่อนเดี๋ยวเราก็จะใช้ตัวหมูเด้งเนี่ยที่สุกแล้วเอาไปทำผัดฉ่าของเรา โอ้อร่อยมากเมนูนี้ กินไปกับข้าวกับแกล้มโคตรเด็ด ครับผมนะนี่ เรียบร้อยหนึ่งถ้วยสองกิโลครึ่งนะครับ ต้มหมูเด้งนะครับนี่ เริ่มสุกได้ที่เดี๋ยวเราต้มให้สุกเรียบร้อยนะครับก็จะเอาไปผัดฉ่าอร่อยอร่อยนี่หมูเด้งของเรา นี่เราก็จะปั้นเป็นก้อนๆเด้งๆเด้งๆแบบนี้เลยนี่เห็นไหม น่ารับประทานมากนี่เห็นแล้วคิดถึงแบบว่า ก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งมาม่าต้มยำหมูเด้งเลยนะแบบนี้ต้มหมูเด้ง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 สุกได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นเพื่อเอาไปเตรียม ผัดฉ่าหมูเด้งแบบนี้เลยนี่ดูใกล้ๆโอ้โห น่ากินมากนี่เดี๋ยวเราก็จะไป พัก สะเด็ดน้ำเอาไว้ก่อนจ้ะนี่ใส่ลงไปแบบนี้หมูเด้งของเราก็เราก็จะตักขึ้นมานะครับ เอาไปเตรียมนี่โอ้ยมีหมูเด้งจุกใจจุใจเลย ไอ้นี่ลงไปเลยครับปรุ้มเด้ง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  โอ้โห ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาเตรียมโขลกพริกนะวันนี้น้ำใช้เป็นพริกจินดาแดงนะครับใช้ทั้งหมดสามร้อยกรัมเราก็จะแบ่งมาโขลกมาตำนะใส่พริกลงไปในครกเลยนะจ๊ะแล้วเราก็จะโขลกครับผม โขลกลงไปเลย โขลกให้ละเอียดเลยนะจ๊ะ โขลกพริกพอได้ที่นะครับเราก็จะใส่เป็นกระเทียมนะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมใส่ลงไปเลยนะจ๊ะแล้วก็โขลกรวมกัน แบบนี้ นะโขลกไป โขลกให้ละเอียดนะจ๊ะเวลาเราจะไปผัดจะได้ถึงเครื่องรสร้อนแรง พริกกระเทียมที่เราโขลกใส่ลงกระทะได้เลยครับ เราก็จะผัดตัวพริกกระเทียมนะครับให้หอมหอมหอมก่อนเลยจ้ะ โอ้ยผัดฉ่าหอมแน่นอน อืม ขอพริกเผาหน่อยจ้า ครับหอมได้ที่เราก็จะใส่ตัว น้ำพริกเผานะครับสี่ร้อยกรัมใส่ลงไปเลยนี่น้ำพริกเผาเนี่ยจะช่วยเรื่องสีสันแล้วก็รสชาติของตัวผัดฉ่าของเราให้อร่อยยิ่งขึ้นเราจะผัดกับตัวพริกกระเทียมนะครับผัดให้หอมก่อนเลย หอมมากตอนนี้ เราก็จะผัดนะครับให้มันหอม กลิ่นตัว ตัวพริกกระเทียมแล้วก็พริกเผานะให้มันหอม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 เลยจ้ะนี่ผัดกับน้ำมันเข้าไปแบบนี้ นี่หอมมากตอนนี้ผัดนะครับตัวพริกเผาได้ที่แล้วนะครับเราก็จะเติมน้ำเปล่านะครับ สักหนึ่งถ้วยนะใส่ลงไปเลย เติมไปแบบนี้นะครับ เติมน้ำเปล่าแล้วก็ ผัดให้เข้ากันนิดหน่อยแบบนี้เราจะทำให้น้ำมันแบบ อ่าเวลาเราไปผัดกับตัวหมูเด้งไม่ได้เคลือบตัวหมูเด้งแบบอร่อยอร่อยนะใส่น้ำไม่ต้องเยอะมากนะให้ กะปริมาณน้ำเนี่ยให้มันพอพอดีกับตัวหมูเด้งที่เราเตรียมไว้กับผักของเราด้วยนะครับ เราจะมาปรุงรสนะครับซีอิ๊วขาวหกสิบกรัมครับใส่ไปเลย น้ำปลาหกสิบกรัมครับใส่ไปเลยครับ ซีอิ๊วดำหวานสามสิบกรัมครับใส่ไปเลยตัวนี้จะช่วยสีสันแล้วก็รสชาติให้มันกลมกล่อมยิ่งขึ้นนะน้ำตาลทรายยี่สิบกรัมครับตัดรสชาติหวานนิดๆพอนะครับ ซอสหอยนางรมหกสิบกรัมครับใส่ลงไปเลย ใส่เครื่องปรุงรสแล้วเราก็จะผัดผสมนะครับปรุงรสให้เข้ากันก่อนนี่เดือดเดือดเลย นี่ตัวน้ำผัดฉ่าของเราก็จะเข้มข้นแบบนี้เลยนี่ โหบอกเลยว่าสูตรนี้เข้มข้นแน่นอนครับผัดฉ่า ของเราเนี่ยเห็นไหมปรุงรสชาติได้ที่เราก็จะใส่กระชายนะทั้งหมดสองร้อยกรัมนะกระชายสดซอยนะครับใส่ลงไปเลยนะครับผมตัวนี้เราจะใส่ก่อนได้นะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยหอมๆเลยครับ นี่ใส่กระชายแล้วก็จะผัด ผัดฉ่าจะขาดกระชายไปได้อย่างไรนะครับผม แบบนี้ เราก็ใส่กระชายแล้วก็ผัดลงไปนะตอนนี้กลิ่นหอมกระชายมากๆนะตามต่อด้วยข้าวโพดแอ้หรือข้าวโพดอ่อนนั่นเองนะครับตามจะใส่ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับแล้วก็ใส่ตัวข้าวโพดอ่อนลงก่อนได้เลยเพราะว่าตัวข้าวโพดอ่อนเนี่ยมันจะสุกช้ากว่าตัวอื่นนะครับแล้วก็ใส่ก่อนได้เลยอ่าใส่ลงไปได้เลยนะครับแบบนี้นี่ ก็จะผัด ต่อเลยนะครับนี่หอมมาก อืมนะผัดฉ่าเราเข้มข้นจริงๆ ตามด้วยถั่วฝักยาวนะครับสองร้อยห้าสิบกรัมหรือว่าตามชอบได้เลยนะชอบผักเยอะผักน้อย นะใส่ไปได้เลยถ้าใครชอบผักเยอะก็ใส่ลงไปแล้วก็ผัดต่อจ้า นี่ตอนนี้ก็ โอ้โหนะ น้ำผัดฉ่าเข้มข้นเราจะผัดให้ตัวถั่วฝักยาวกับ ตัวข้าวโพดอ่อนนะครับมันพอสุกได้ที่ก่อนนะครับผมขั้นตอนนี้ ผัดตัวถั่วฝักยาวกับตัวข้าวโพดอ่อนนะครับเริ่มสุกได้ที่เราก็จะใส่ตัวพริกไทยสดพริกไทยอ่อนนั่นเองนะเพิ่มกลิ่นและรสชาติใส่ลงไปนะครับตามชอบได้เลย หอมมากนะครับอย่าอย่าพลาดตัวนี้นะใส่ลงไปครับผม แบบนี้ก็ผัดต่อครับผัดฉ่าเราจะได้ครบเครื่องสมบูรณ์แบบ น้ำผัดฉ่าของเราเข้มข้นสุดๆตอนนี้ก็ผัดได้ที่ได้ทางนะครับ ใส่พระเอกของเราเลยวันนี้ก็คือหมูเด้งๆนะครับผมใส่ลงไปอย่างนี้ โหกินกับข้าวสวยกินเป็นกับข้าวกับแกล้มได้หมดนะเมนูนี้นี่เราก็จะผัด ตัวหมูเด้ง ผสมผัดไปแบบนี้เลยนี่โห น้ำผัดฉ่าที่เราเตรียมไว้เนี่ย พอดิบพอดีได้ที่กับตัวหมูเด้งของเราเลย สีแดงนะเราใส่ลงไปตามชอบได้เลย แบบนี้ แล้วก็ตบท้ายด้วยใบโหระพาเพิ่มความหอม สักหนึ่งถึงสองกำมือนะตามชอบก็ได้ใส่ไปแบบนี้แล้วก็ ผัดอีกสักชาสองชา หอมมาก เมนูผัดชาหมูเด้ง ของเรา โคตรหอมเลยจ้ะผม นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูผัดชาหมูเด้งเข้มข้นสะใจ นี่ ดูดิครับเผ็ดร้อนแน่นอนครับเมนูนี้ กับข้าวที่รสจัดแล้วก็อร่อย นะครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับนี่โอ้ย นี่ โอ้โห ใครชอบ รสจัดๆนะครับอย่าลืมเมนูนี้นะครับผมจะตักไปชิมก่อนเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือก็จะไป แบ่งปันหูดูดิ สีสันแบบร้อนแรงสุดๆนะครับ โอ้ยดูดิครับนี่ ขอหมูเด้งทั้งสองชิ้นนะนี่ เรียบร้อยครับกับเมนูผัดชาหมูเด้งร้อนๆพร้อมเสิร์ฟนี่เดี๋ยวเราจะไปชิมกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูผัดชาหมูเด้งโอ้โหกลิ่นหอมเตะจมูกนะชิมกันดีกว่าครับโอ้โหหิวข้าวพอดิบพอดีเลยทำเสร็จก็เป็นมื้อกลางวันพอดีเลยนะวันนี้นี่โหชิมก่อนนะ หืม อร่อย ตักให้ติด ถั่วฝักยาวข้าวโพดอ่อนลงไปด้วยนะเนี่ยเนี่ย หืม โคตรดี อร่อยอร่อย อือหือ เนี่ย เคี้ยวพริกไทยอ่อนไปด้วยอร่อยมาก อือ อืม อร่อยอ่ะ อืม อืม โอ้โหนี่กินไป ปะเกนแตกเหงื่อแตกนะเผ็ดถึงใจอร่อยจริงๆสูตรนี้ โคตรอร่อยนะครับใครจะไปทำกินทำขายผมบอกเลยว่าขายดิบขายดี ผัดชาหมูเด้ง เสร็จแล้วอ่ะเอา กับข้าวไปกินมื้อเที่ยงกันนะคนละกล้องคนละกล้องนะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคผัดชาหมูเด้ง หยิบแล้วเด้งด้วยสิหยอกหยอก
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ๋อหมดเลยปะ ขอบคุณค่ะ